สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ กับคุยกับณิชากรก็จะมีหลายคลิปนิดนึงนะคะ คุยให้คิดกับณิชากรมีประเด็นอะไรมานำเสนอนะคะ ที่ผ่านมานะคะ การเมืองของเราเนี่ยยังเป็นการเมืองระบบเก่านะคะ คนยังมีความคิดแล้วก็ติดกรอบ ตอนนี้จะเข้าไปสู่การเมืองของการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีลักษณะของ generation ของพรรคการเมือง แล้วก็คนในรุ่นต่างๆของพรรคการเมืองนะคะ ในฝากฝั่งของประชาธิปไตย แล้วก็ฝากฝั่งของ conservative นะคะ ในส่วนของพรรคอนุรักษ์นิยม แล้วก็ในส่วนของ democracy นะคะพรรคประชาธิปไตย แล้วก็ ประเทศไทยปกครองด้วย ระบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ ใช้อำนาจนะคะตามรัฐธรรมนูญนะคะ ผ่าน 3 กลไกก็คือรัฐสภานะคะ คณะบริหารนายกรัฐมนตรี แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งคานอำนาจกันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ นี่ก็อยากจะมาชวนให้คิดว่าตอนนี้นะคะมันมีการไล่ล่านะคะ แล้วก็จัดการเอากฎหมายนะคะ เอากฎหมายเนี่ยมา จัดการกับคนที่ทุจริตคดโกงนะคะ เช่น เคสกรณีง่ายๆนะคะ การโกงที่ดินสปกนะคะ หรือว่าที่ดินที่ยังไม่มีการจับจองนะคะ ที่ดินนี้นะคะจะเป็นที่ดินที่ไม่มีการจับจองมาก่อน เช่น ที่บนเขาที่ในป่านะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสมบัติของรัฐนะคะ อยู่ภายใต้ การบริหารจัดการของกระทรวงทรัพยากรนะคะ ทีนี้ พอนักการเมืองเข้ามามีอำนาจใช่ไหมคะ ก็ลูกหลานตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่สระบุรีนะคะ หรือว่าที่สระแก้วนะคะ หรือว่าที่บุรีรัมย์นะคะ ที่มีข่าวในการใช้พื้นที่ของรัฐ แล้วก็ใช้งบประมาณของรัฐนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการใช้ที่ดินของรัฐนะคะ ในการใช้ช่องว่างกับกฎหมายสปกนะคะ มีนักการเมืองหลายคนมากที่เป็นอย่างนี้อยู่นะคะ ที่เอื้อประโยชน์พอเข้ามาเป็นรัฐบาลใช่ไหมคะ ก็ เอื้อประโยชน์เพราะว่าข้าราชการเนี่ยกลัวนักการเมืองใช่ไหมคะพอกลัวนักการเมืองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ขัดนักการเมืองได้ เพราะฉะนั้นก็จะมีนักการเมืองอีกหลาย ๆ ส่วนเลยค่ะ เยอะนะคะ เป็น 50 เป็น100คนนะคะ ที่ยังมีที่ดินแบบนี้อยู่ก็คือแจกโฉนดนะคะทำโฉนดหรือว่าทำนอมินีขึ้นมานะคะทำในส่วนของ บุคคลตั้งตุ๊กตาขึ้นมาเพื่อที่จะไปถือที่ดินหรือก็ขอโฉนดนะแล้วก็โอนมาเป็นที่ดินรวมกันแปลงใหญ่นะคะ จะเห็นได้ว่ามีเยอะแยะมากมายทีนี้มันมีความ advance ของตัวกลไกของนักการเมืองนะคะ ที่เอางบประมาณต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ วัฒนธรรมนะคะ หรือว่ากระทรวงการกีฬานะคะ หรือว่าการทำหนังนะคะ เอาไปใช้ในพวกพ้อง คือการเมืองเนี่ยต้องบอกว่ายังไงใครก็ต้องเลือกพวกพ้องแล้วก็คนของตัวเองก่อนใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอำนาจ มันเป็นเรื่องของการเข้ามาบริหารจัดการ แล้วก็ต้นทุนทางการเมืองเนี่ยค่อนข้างสูง ทีนี้ว่ามีความ advance มากกว่านั้นก็คือเคสของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่เกิดขึ้นก็คือ ทั้งที่ดินสปกนะคะ ที่เป็นในส่วนของเขากระโดง แล้วก็ในส่วนของ งบประมาณที่เอาไปทำในส่วนของสนามกีฬาแล้วก็รถยนต์ไม่ใช่สนามแข่งรถอันนี้เป็นงบประมาณของรัฐที่เอาไปสร้าง ถามว่ามันเป็นในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ไหมเป็นนะคะ เอาไปใช้ถามดีไหมดีนะคะ นี่พูดอย่างนี้เพราะว่านี่เป็นตัวแทนของคนที่อยู่ในสุพรรณบุรีทีนี้มุมมองของการเมืองของคนสุพรรณบุรีเนี่ยเขามองว่า การเมืองเนี่ยก็คือ77คน77จังหวัดเข้าไป บริหารงานนะคะใน สภาแล้วก็เข้าไปรวมกลุ่มก้อนกันเราไม่ได้เลือกนายกโดยตรงใช่ไหมคะเราผ่านพรรคการเมืองต่างๆนักการเมืองอย่างนี้นะคะอยากจะสมัครเป็นสสใช่ไหมคะก็ไม่สามารถทำได้ต้องไปสังกัดพรรคการเมืองถ้าพรรคการเมืองนั้นไม่ส่งลงสมัครหรือว่ามีการเล่นพวกพ้องต่างๆเนี่ยนี่ก็ไม่สามารถลงได้แต่ว่าทำยังไงเราจะเป็นนักการเมืองนอกสภาที่มาผลักดันให้เลือกคนที่ดีแล้วก็ให้ดูคนให้เป็นนะคะนโยบายต่างๆเช่นกระทรวงคมนาคมนะคะชีวิตออกมาพูดนะคะว่ากระทรวงคมนาคมคือกระทรวง ผู้รับเหมาก่อสร้าง นะคะ บริษัทต่างๆที่เข้ามานะคะก็คือคนที่ถ้าคุณมีธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแล้วไปอยู่กระทรวงนี้นะคะมันก็อาจจะมีการเอื้อได้ที่ผ่านมาก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ตอนนี้มันมีการรื้อ อย่างเงี้ยมันมีเอกสารเพราะว่าอะไรคะแต่ละรัฐบาลนะคะแต่ละรัฐมนตรีที่เข้าไปก็ไม่ใช่พรรคเดิมนะคะที่นั่งเป็นเจ้ากระทรวงคมนาคมอยู่หรือว่าอาจจะมีรัฐมนตรีช่วยต่างๆการทำอะไรเนี่ยมันก็ยากพอทำอะไรมันมีร่องรอยไว้นะคะมันก็ตามเจอหมดนะคะไม่ว่ากระทรวงอะไรอย่างกระทรวงเกษตรนะคะพูดง่ายๆเลยว่าเป็นของพรรคชาติไทยพัฒนามานานนะคะพรรคบรรหารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะคุณจะดูนะคะหลังเนี่ยช่วงก่อนถึงการเลือกตั้งแล้วก็หลังการเลือกตั้งนะคะกระทรวงเกษตรเนี่ยมันเป็นกระทรวงที่ทิ้งร่องรอยไว้แล้วก็มีการทำกิจกรรมต่างๆนะคะก็พอพรรคอื่นเข้ามานั่งนะคะก็เป็นการช่วงชิงกระทรวงเกษตรเป็นกระทรวงใหญ่นะคะมีงบประมาณมากมายใครๆที่เข้าไปเป็นสสเป็นตัวแทนของประชาชนก็ต้องการดึงงบประมาณของประเทศไปลงพื้นที่ของตัวเองเพื่อที่จะให้มีศักยภาพแล้วก็บริหารในจังหวัดนั้นๆเช่นจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะท่านบรรหารก็เคยเข้าไป ถามว่าคนสุพรรณ ชอบไหมชอบนะคะ ไฟถนน มีคุณภาพนะคะเป็นจังหวัดแรกและ เป็นจังหวัดที่คนสุพรรณนะคะ มีต้นไม้ที่นุ่งผ้า มีไฟฟ้าไม่ดับนะคะมีถนนที่ดีมีไฟริมถนนนะคะ คือเป็นจังหวัดที่เป็นทางผ่านตัดถนนเป็นทางผ่านนะคะจากกรุงเทพขึ้นเหนือ เป็นเมืองผ่านสามารถทำให้เกิดรายได้ขึ้นมาใช่ไหมคะของคนในจังหวัดสุพรรณเนี่ยถามว่าคนสุพรรณเขาชอบไหมคะ ถ้าเราวิเคราะห์ไม่เข้าข้างตัวเองเนี่ย คือคนน่ะ ใครทำดีกับเขาเขาก็จะชอบเพราะฉะนั้นสุพรรณบุรีนะคะนี้กล้าพูดเลยว่า ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเป็นบางเขต นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพรรคประจำจังหวัดสุพรรณบุรีก็ยังเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาเพราะว่าอะไรเพราะทำคุณประโยชน์ให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมคะแต่ว่าการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงเช่นอาจจะมีบางคน มีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่ทีนี้ จะมีการ เปลี่ยนแปลงการเมืองในสุพรรณบุรีใช่ไหมคะ ก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ นะคะที่จะมาเปลี่ยนแปลงพรรคหลักหรือว่าพรรคบ้านใหญ่ของสุพรรณบุรีแต่ว่า เข้ามาช่วยกันทำงานทำให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะทำได้นะคะก็มาดูว่าแต่ละจังหวัดนะคะไม่ว่าเป็นสงขลาสระบุรีสมุทรปราการ นครศรีธรรมราชนะคะกาญจนบุรี พิจิตร นะคะจังหวัดพวกนี้นะคะจะเป็นจังหวัดที่มีการโค่นบ้านใหญ่นะคะหรือว่าบ้านใหญ่กับบ้านใหญ่ออกมาสู้กันเช่นจังหวัดราชบุรีสระบุรีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือพรรคการเมืองไหนที่จะเข้ามาบริหารแล้วก็ ทำประโยชน์ให้กับ คนในจังหวัดนั้นได้ทีนี้คนในจังหวัดนั้นถามว่า คนในจังหวัดสุพรรณบุรีจะเลือกใคร ยังไงก็ยังเลือกพรรคชาติไทยพัฒนาอยู่นะคะเพราะว่า พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยทำประโยชน์แต่ทีนี้ บางคนที่เข้ามานะคะก็ต้องมา สรุปแล้วก็ตรวจสอบนะคะฝีมือนะคะว่า คนที่จะเข้ามาทำงานแล้วก็บริหาร แล้วก็ทำให้จังหวัดสุพรรณเนี่ยเข้าไปเป็นจังหวัดที่ มีศักยภาพนะคะแล้วก็มีการที่จะ พัฒนาทำให้มันดีกว่าเดิมเนี่ยก็ ต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะในการเลือกตั้งครั้งนี้ทีนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของคนแต่ละเจเนอเรชันคนแต่ละรุ่นคนแต่ละความคิดแล้วก็สังกัดพรรคการเมืองต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายหลังการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ดูนะคะว่า คนที่เขาเข้ามาใช้งบประมาณ นะคะเข้ามาใช้อำนาจรัฐต่างๆนะคะในการที่จะเข้ามาหาผลประโยชน์หรือว่า จะพูดง่ายๆว่าการเมืองมันก็เหมือนเป็นเกมแย่งชิงเหมือนเก้าอี้ดนตรีนะคะเพราะฉะนั้นนะมันเป็นเกมที่เราจะต้องฟันฝ่าระบบการเมืองเก่าๆหรือว่าความเป็นสีเทามือที่3อำนาจที่เรามองไม่เห็นนะคะหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยถามว่าอำนาจที่แท้จริงเป็นของประชาชนไหมจริงๆเงินก็มีความสำคัญนะคะการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยก็ใครมีเงินใครมีหน้าตักมากกว่าแล้วก็กลไกปัจจัยอื่นๆในท้องถิ่นท้องที่หัวคะแนนเนี่ยมีผลหมดเลยเพราะฉะนั้น ผลทางการเลือกตั้งครั้งนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าจำนวนประชากรแล้วก็เจเนอเรชันอายุต่างๆที่เกิดขึ้นมาเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าคนรุ่นกลางๆคนที่ 10 ถึง 15 20 ถึง 30 30 ถึง 40 50 ถึง 60 คนพวกนี้นะคะจะเลือก พรรคการเมืองที่แตกต่างกันในช่วง 10 ปีจะเลือก1พรรคที่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามีความคิดแล้วก็ mindset ที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพรรคการเมืองที่ สามารถที่จะมีกลุ่มต่างๆนะคะ สามารถที่จะ cover ในแต่ละกลุ่มแต่ละ generation ของประชาชนก็จะเป็นพรรคการเมืองที่สามารถบริหารแล้วก็พัฒนาได้ทุกกลุ่มก้อนของประชาชนในประเทศนะคะ ก็อยากจะได้คนที่เข้ามา บริหารประเทศให้มันเป็น ไปอย่างที่ดีขึ้นนะคะ ยังไงก็ได้ขอให้ได้คนดีแล้วก็มีคุณภาพมีผลงานจับต้องได้อย่างเช่นสุพรรณบุรีเป็นต้นนะคะ